ท่อที่เพิ่นมา มาจากนู้นนะจ๊ะพี่น้องนู่นนู่นนู่น มาตานู่น เรือก็อยู่ลุ่มพุ่นนะ เพิ่นเฮ็ดเรือแล้วแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง พี่ ใต้ขี้เป็ดเพิ่นออกมาเลยพี่น้อง ดูงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะได้ผ่านแล้วจ้ะพี่น้องน่ะแยกชิ้นส่วนลงหันนั่นนี่ลงทางใหญ่เพิ่นน่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาหาตรงนี้เป็นเป็นทรายขี้เป็ดเนาะพี่น้องเนาะ เนยพี่น้องจ้ะ เนี่ยติดใจดูทอ เพิ่นดูดน้ำขึ้นมานี่แหละจ้ะพี่น้อง ดูดน้ำขึ้นมาก็ไหลลงมา แยกชิ้นส่วนลงรถมาอันเอาทรายพอดีก็เลยกวักไอ้ให้ ลูกใต้มา เอา เนยพี่น้องจ๋า เนี่ย เพิ่นเฮ็ดเรือแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยลองจ้ะ ลองเครื่องเบิ่งว่าจะดีบ่ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ เรือรถมาเอาทรายพอดีจ้ะ ถ้ามาดูเนาะ แล้วเนาะโอ้ยผมเพิ่นพังยาวๆลง เนี่ย เป็นทรายขี้เป็ด คนละจ้ะ เพิ่นเฮ็ดเรือแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เนยพี่น้องจ๋า เนี่ย สวยมากมากเลย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อพาดูของกระยะถึงจะพาดูเนาะ แดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้อง แดงแดงเลยนะเดี๋ยวยะถึงขอซุ่มอีกกันเด้อสวยงามเนาะ ใส่สีเป็ดงาม ตัวนี้นะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าถ้ามาดูเนาะ แล้วเนาะโอ้ยผมเพิ่นพังยาวๆลง เพิ่นก็เลยลองจ้ะ ลองเครื่องเบิ่งว่าจะดีบ่ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย เป็นทรายขี้เป็ด คนละจ้ะแค่สั่นละจ้ะพี่น้องเนี่ยแยกชิ้นส่วนลงหันนั่นนี่ลงทางใหญ่เพิ่นน่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาหาตรงนี้เป็นเป็นทรายขี้เป็ดเนาะพี่น้องเนาะ ท่อที่เพิ่นมา มาจากนู้นนะจ๊ะพี่น้องนู่นนู่นนู่น มาตานู่น เรือก็อยู่ลุ่มพุ่นน่ะ เพิ่นก็เลยลองจ้ะ ลองเครื่องเบิ่งว่าจะดีบ่ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้ามาดูเนาะ แต่ว่าเนาะโอ้ยผมเพิ่นพังยาวๆลง เพิ่นเฮ็ดเรือแล้วแล้วเนาะพี่น้อง น้องจ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะ งามมากเลยจ้ะพี่น้องงามมากมากเลย งามจริงๆ งามแท้ๆเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ท่อที่เพิ่นมา มาจากนู้นนะจ้ะพี่น้องนู่นๆๆ มาตานู่น เรือก็อยู่ลุ่มพุ่นนะพี่น้องเรือก็อยู่ลุ่มพุ่น แม่ตึงก็บ่พาไปดอกจ้ะบ่พาไปดอก ดูทรายขี้เป็ดน่ะสวยมากเลยจ้ะพี่น้องโอ้ย เนี่ย ดูทรายขี้เป็ด คนละจ้ะ เพิ่นก็เลยลองจ้ะ ลองเครื่องเบิ่งว่าจะดีบ่ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยพี่น้อง นี่ ทรายขี้เป็ดเพิ่นออกมาเลยพี่น้อง ดูงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นก็เลยลองจ้ะ ลองเครื่องเบิ่งว่าจะดีบ่ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นเฮ็ดเรือแล้วแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องเรือก็อยู่ลุ่มพุ่น แม่ตึงก็บ่พาไปดอกจ้ะบ่พาไปดอก ดูทรายขี้เป็ดน่ะสวยมากเลยจ้ะพี่น้องโอ้ย เรือรถมาเอาทรายพอดีจ้ะ นี่ สวยงามมากจ้ะ ต้นจ้ะ นี่ท่อเนาะพี่น้องเนาะนี่แยกสั่นแล้วจ้ะพี่น้องน่ะแยกชิ้นส่วนลงหั่นนั่นนี่ลงทางใหญ่เพิ่นน่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาหาตรงนี้เป็นเป็นทรายขี้เป็ดเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ใจดูท่อ เพิ่นดูดน้ำขึ้นมานี่แหละจ้ะพี่น้อง ดูดน้ำขึ้นมาก็ไหลลงมา แยกชิ้นส่วนลง เห็นแล้วเป็นตาจากหัวเนาะพี่น้องโอ้ยของดีๆเพิ่นก็บ่ใช้ มึงเพิ่นไหลออกมาพี่น้องจ้ะ งามมากเลยนะ งามบ่พี่น้อง แท้จริง เนี่ย เป็นทรายขี้เป็ด คนละจ้ะ เนยพี่น้องจ้ะ งามเยอะถึงจะพาดูเนาะ แดงจึ้งคืนอยู่พี่น้อง แดงแดงเลยนะแล้วยะถึงเขาซุ่มอีกกันเด้อ ไปถึงใจดูทอ มันดูดน้ำขึ้นมานี่แหละจ้ะพี่น้อง ดูดน้ำขึ้นมาก็ไหลลงมา แยกชิ้นส่วนลงยังสั่นแหละจ้ะพี่น้องเนี่ยแยกชิ้นส่วนลงหันนั่นนี่ลงทางใหญ่เพิ่นน่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาหาตรงนี้เป็นเป็นไส้ขีดเป็ดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเลือกกันอยู่ลุม เนี่ยถึงกับว่าพาไปดอกจ้ะบ่พาไปดอก ดูทรายขี้เป็ดน่ะสวยมากเลยจ้ะพี่น้องโอ้ย เรือรถมาเอาทรายพอดีจ้ะ ก็สั่นละจ้ะพี่น้องเนี่ยแยกชิ้นส่วนลงหันนั่นนี่ลงทางใหญ่เพิ่นน่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาหาตรงนี้เป็นเป็นทรายขี้เป็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดเรือแล้วแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง พี่ ทรายขี้เป็ดเพิ่นออกมาแล้วพี่น้อง ดูงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้องเลือกกันอยู่ลุม เนี่ยถึงกับว่าพาไปดอกจ้ะบ่พาไปดอก ดูทรายขี้เป็ดน่ะสวยมากเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยพี่น้องจ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะ ก็สั่นละจ้ะพี่น้องเนี่ยแยกชิ้นส่วนลงหันนั่นนี่ลงทางใหญ่เพิ่นน่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาหาตรงนี้เป็นเป็นทรายขี้เป็ดเนาะพี่น้องเนาะรถมาอันเอาทรายพอดีก็เลยกวักไอ้ให้ ลูกชายมา เอา สวยมากมากเลย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพาดูของ นี่ สวยงามมากจ้ะ เพิ่นจ้ะ นี่ทอเนาะพี่น้องเนาะนี่เย็ด ทอที่เพิ่นมา มาจากนู้นนะจ้ะพี่น้องนู่นนู่นนู่น มาตานู่น เลือกก็อยู่ลุ่มหุ่นเลยถ้ามาดูเนาะ แต่ว่าเนาะโอ้ยผมเพิ่นพังยาวๆลงรถมาอันเอาทรายพอดีก็เลยกวักไอ้ให้ ลูกใต้มา เอา มึงเพิ่นไหลออกมาพี่น้องจ้ะ งามมากเลยนะ งามบ่พี่น้อง เฮ็ดจัง ล่องแกงโอ้ย โอ้ยพี่น้อง พี่ ใต้ขี้เป็ดเพิ่นออกมาเลยพี่น้อง ดูงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะได้ไปไกลดูทอ เพิ่นดูดน้ำขึ้นมานี่แหละจ้ะพี่น้อง ดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็ไหลลงมา แยกชิ้นส่วนลงพี่น้องเลือกกันอยู่ลุม